เป็นเท่าไหร่นะ
80ค่ะ
ขนาดเพิ่มมาแค่นิดเดียวพี่ปั่นป่วนกันเลยทีเดียว
ว่ายถึงร่วงไปแล้วนะแข็งเลย
ได้จ้า ไทยสองใส่เลยหนึ่งแยกน้ำหนึ่งใส่มุกไม่อ๋อ อ๋อพี่เป็นคนกำแพงแต่ไปอยู่กรุงเทพเหรอ
ใช่ใช่อยู่คลองสูง
อุ้ย
ตัวของขุงมานี่ก็ไกลอยู่นะ
ของถุงก็ไกลนะพี่ไกลมากเลย อาจจะไม่สวยนะแก้วนี้ไม่ใช่ หมดถุงพอดีเลย กลับมาที่
ก็ได้ครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวรอหนูเติมมุกแป๊บเดียวค่ะ มุกหมดมุกหมดอ๋อมากินโอเลี้ยงหรือเปล่าเพราะลุงไฮกินแต่โอเลี้ยงเรา ชามั้ยมีโอเลี้ยงด้วยนะคะฝากอุดหนุนด้วยค่ะ พี่เขามาทำอะไร ลุงให้กินอะไร
อันนี้กินน้ำอะไรดี
อ่ะตลอดด้วยพี่เขาเอาไปแพร่จังหวัดแพร่เลยเหรอ
อือฮะ เดี๋ยวน้องบวกใหม่ว่ากี่ชุด
ไกลมาก
ชาไทยโคสอง มะพร้าว ทั้งหมด22ชุด
อ่า
เกิน25เท่ากับ
เดี๋ยวหนึ่งไทยหนึ่ง มันจะหนักกระเป๋าเอานะเหรียญน่ะเดี๋ยวหนึ่งไทยหนึ่งอันนั้นเท่าไหร่22ชุดหรอมินี่
ได้
22แก้ว
ได้
ขอบคุณนะคะ